สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับระบบ Persona นะครับใน Persona 5 The Phantom X แบบหมดจดเลยนะครับให้ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเล่น Persona 5 แบบเข้าใจนะครับเพราะนัทก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะครับนัทจะพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุด แล้วก็ละเอียดที่สุดนะครับเพื่อให้เพื่อนๆสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนแล้วก็หา Persona ที่เหมาะกับทีมของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าข้อมูลนะครับมีอะไรตกหล่นไปหรือผิดพลาดอะไรไป เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำทาง community หรือว่าผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นที่เล่น Persona 5 ได้เลยนั่นเองนะครับ ถือว่าเราช่วยเหลือกันละกันนะครับอ่ะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับ Persona นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับแบบเข้าใจแบบง่ายๆ ก็คือเหมือนการ์ดนะครับเป็นเหมือนการ์ดหรือเป็นตัวละครที่เปลี่ยนสถานะนะครับ เปลี่ยน role ให้กับตัวเอกของเราหรือว่า Wonder นั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกการ์ดอะไรก็ได้ สามารถที่จะเปลี่ยนให้ตัวเอกของเราเนี่ยเป็น DPS เป็น buff เป็น heal นั่นเองนะครับ และยังไม่พอสามารถที่จะเปลี่ยนธาตุได้อีกด้วยคำว่าเปลี่ยนธาตุเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะทำให้ ปาร์ตี้เราเนี่ยได้ buff อย่างเช่นตอนนี้นัดมีใช่ไหมรินแล้วก็มีเรนนะครับ ตอนนี้นัดก็จะได้ปาร์ตี้เหมือนกับเพิ่ม Curse Damage แค่ 10%นะครับอ่ะถ้านัดเปลี่ยนเอาตัวหลักนะครับ ตัวหลักธาตุหลักเนี่ย ของ Wonder หรือว่าตัวเอกของนัทเนี่ยเป็นธาตุ Curse นัทก็จะได้ buff ขึ้นมาทันทีก็คือเป็น 12%นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้สามารถที่จะช่วยเหลือได้นะครับ และยังไม่พอเพื่อนๆสามารถที่จะ combo 2ธาตุด้วยกันได้ด้วยนะ สมมุติตอนนี้นัทมีลมกับ Curse ถูกต้องไหมนัทก็เอาลมมานะครับสมมุตินัทเอาลมมาใส่ปุ๊บเห็นไหมนัทก็จะได้ buff 2 อันเลย เพิ่ม damage ธาตุลม 10%แล้วก็เพิ่ม damage Curse อีก 10%นั่นเองนะครับ เวลาเราไปเจอเหมือนกับ ศัตรูหรือว่า monster ที่มันแพ้2ธาตุหรือว่ามีหลายที่เราจำเป็นจะต้องใช้หลายธาตุเราสามารถที่จะใช้อย่างนี้ได้ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นการอธิบายเกี่ยวกับความจำเป็นของ Wonder หรือตัวเอกเบื้องต้นของเรานั่นเองนะครับอ่ะโอเคเคลียร์นะครับอ่ะเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับระบบ Wonder นะครับมันจะขึ้นอยู่กับ Velvet Room นะครับก็คือพูดง่ายๆเป็นเหมือนกับการผสมการ์ด แล้วก็เอามาให้ตัวเอก ใช้นั่นแหละเออหรือว่าถ้าเราเหมือนกับเล่นเกมอื่นมา ถูกต้องไหมก็จะเป็นเหมือนกับเป็น stand นั่นเองนะก็จะเป็น stand ของเรานั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง ซึ่ง Persona หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ฟังก์ชันนะครับก็คือเป็นเหมือนกับ up level นะครับอันเนี้ยหลายคนกดอยู่แล้วนะครับและก็จะมีเหมือนกับ เรียนรู้ skill นะครับเรียนรู้ skill เดี๋ยวนะจะไว้ทีหลังเพราะว่าเรียนรู้ skill เป็นอะไรที่ ต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็อธิบายเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับการเช็ค แล้วก็การเลือกว่าเอ้ยเราอยากจะใส่ skill อะไร ไม่ใส่ skill ลบ skill อะไรออกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เหมือนกับ เขาเรียกว่าความยืดหยุ่น แล้วเราสามารถที่จะใช้ Persona ตัวเดียวแล้ว สามารถที่จะใช้หลายธาตุมีหลายหน้าที่ อย่างเช่น ตัวละครที่พิเศษมากๆเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่นจาโนซิกของเรานะครับ อย่างเช่นจาโนซิกของเราจาโนซิกของเราก็จะมีความพิเศษมาก เพราะว่าจาโนซิกของเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ skill ได้แทบทุกธาตุเลยนั่นเองนะครับ เรียนได้แบบทุกธาตุเลยนั่นแหละ แต่อาจจะไม่ใช่ขั้นสูง อาจจะเป็นแค่เลเวล1เลเวล2ใช่ไหมเลเวล3เลเวล4ก็จะเรียนรู้ไม่ได้ แต่เราก็สามารถที่จะเอามาช่วยเหลือเหมือนกับหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น buff เป็นนู่นเป็นนี่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับแบบความสามารถนะครับของตัวเขาเรียกว่า Persona นะครับที่มันจะช่วยเหลืออะไรของเรานั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับ Persona เนี่ยเราสามารถที่จะ เรียนรู้ได้เลยก็คือเป็นการผสมเราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ Persona Fusion นะครับ เข้ามาตรงที่ Persona Fusion ปุ๊บแล้วเราก็ดูนะครับว่า Persona Fusion อะไรอ่ะที่เราไม่มีนะครับ Persona ที่เราไม่มีเนี่ยมันจะเขียนว่า not register ก็คือจะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกด Fuse Vortex ไปได้ แล้วมันก็จะบอกว่าเฮ้ยเรามีไม่มี ถ้าเราไม่มีนะครับ เราก็สามารถที่จะกดโอเค มันจะไม่มีถูกต้องไหม เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะซื้อผ่านแต้มเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยนะสามารถที่ใช้แต้มซื้อได้ หรือถ้าเราเลือกอันแรกก็คือเราจะไปลงนะครับ ไปลงเหมือนกับลงดัน Persona เพื่อที่จะหาตรา Persona มานั่นเองนะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้ Energy หรือว่าจะใช้แต้ม ซึ่งแต้มเนี่ยได้มาจากการลง ดัน Persona นั่นเองนะครับ ก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนลงอ่ะมัน win-win อยู่ละนะครับ มันจะได้ทั้งตราแล้วก็ได้ทั้งเหมือนกับเหรียญแรกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบง่ายๆเลยอ่ะพอเราได้ตัวละครมาแล้วนะครับมันจะทำให้เราได้แต้มตรงนี้นะครับ
ご案内させていただく。
มันจะทำให้เราได้แต้มตรงนี้ตรงนี้นะเก็บแล้วนะครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะอัพ stat นะครับ อัพ stat ของตัวหลักของเราได้ก็คือเป็นตรงนี้นะครับ เนี่ยสามารถที่จะอัพ stat passive ได้นะครับ หลักๆนะก็แนะนำให้อัพ damage นะครับ หรือเพื่อนๆจะอัพเป็นเหมือนกับสาย buff ก็ได้เนี่ยก็อัพ มันก็จะทำให้ ตัวละครตัวหลักของเราที่ใช้ Persona เก่งขึ้นนั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับ 3 อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ อันนี้3อันนี้หลายคนอาจจะถามว่าคุณนัทครับ เราควรอัพอะไรดีนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ตามมุมมองของนัทนะครับ มุมมองของนัทเราควรที่จะอัพนะครับ เราควรที่จะอัพอันนี้นะครับ Enhance Persona อันที่ 3 แบบนำเพราะว่ามันจะทำให้เลเวล Persona ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมนั่นเองนะ เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ นี่ก็คือเพื่อนๆจะเห็นหน้าจอของ skill ของ Persona นะครับ ก็คือมันจะมี skill passive นะครับ skill passive ตรงนี้ก็คืออันที่นัดแนะนำนะครับ ที่นัดแนะนำนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ passive ตรงนี้ดิเออ เรามาดูตรงที่หน้าจอ Persona นะครับว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆอัพตรงขวามือสุดนะครับของตัวละครเรา มันจะเพิ่มเลเวลตรงนี้นะครับ มันจะเพิ่มเลเวลเหมือนกับเป็น skill แบบเขาเรียกว่าเป็น skill ติฟ tactic แล้วก็ skill ติดตัวนั่นเองนะครับ เรียกง่ายๆก็คือ passive นั่นเองอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูใหม่ เดี๋ยวเอาไปดู คือเกมนี้มันต้องสลับอ่ะถ้าเพื่อนๆอัพตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพตรงขวามือเนี่ย มันจะเพิ่ม skill ด้านบนสุด โอเคไหมมันจะเพิ่ม skill ด้านบนสุดของ Persona นะครับ ก็คือ skill นี้นั่นเองนะครับ มันก็คือจาก skill ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพตรงกลาง มันจะ เพิ่มเลเวล skill ของ skill ข้างล่างนี้ที่เพื่อนๆเลือก ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วย ก็คือแบบสามารถที่จะเรียนกดผ่านตรงนี้ที่นัทบอกไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ก็คือจะเพิ่มตามเลเวลที่เพื่อนๆอัพเลยนั่นเองนะครับ ส่วนการที่เราจะเพิ่มเลเวล passive แบบ passive จริงๆเนี่ย passive แบบความสามารถเฉพาะอย่างเช่นตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกเลเวลนะครับ ปลดล็อกเลเวลคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนัทให้ดูนะครับสำหรับการปลดล็อกเลเวลเนี่ยก็คือจะเป็นการกดตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า overclock นั่นเองนะครับ เป็น overclock ซึ่งถ้าเราเพิ่ม overclock เนี่ยมันก็จะเพิ่มเลเวลของ skill สมมุติอันนี้อาจจะเป็น increase healing 15%ถ้าเรา overclock 1 ครั้งก็คือใช้ตัวซ้ำนั่นแหละ มันก็อาจจะเพิ่มเป็น 17%หรือ 20%อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกความสามารถตรงนี้อ่ะ อันนี้ถือว่าเคลียร์แล้วนะ เคลียร์กับการแบบเอ้ยโอเค หลาย ๆ คนก็อาจจะสงสัยว่าเออตรง stat เนี่ยเราอัพอะไร ถ้าอัพตรงนี้มันจะเพิ่ม skill ข้างบน ซึ่งเพื่อนๆไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นั่นเองครับ เรียกว่า passive นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอัพตรงนี้นะครับ มันจะเพิ่มเลเวล skill นะครับ skill active ของเพื่อนๆอ่ะ skill ที่เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับเออเพื่อนๆที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ก็คือแบบไอ้ skill สีขาวข้างล่างที่เราสามารถที่จะเลือกเอาเข้าเอาออกได้นั่นเองนะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันจะอันเนี้ยนะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันช่วยอะไร น่าจะช่วยที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกของ skill highlight อันนี้เพื่อนๆถ้าทราบก็สามารถที่จะอธิบายแล้วก็แนะนำนัดมาได้นะครับอ่ะโอเคเคลียร์นะอ่ะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการอัพ passive นะเกี่ยวกับ Persona อะไรต่างๆ ซึ่งเรามาถึงหัวข้อที่เขาเรียกว่าอะไรนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม
私のともども
นะครับทำไมหลายๆคนแนะนำให้
最後にも頼まれていただきたい。
เราจีบ เมโรเป้หรือเพื่อนๆอยากจะจีบตัวอวยก็ได้อันนี้แล้วแต่แต่ถ้าเราไปไกด์ที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะไกด์ต่างประเทศไกด์คนจีน global หรือแม้แต่ในประเทศไทยหรือถาม commu เขาก็จะแนะนำมาว่าให้เราจีบเมโรเป้ถูกต้องไหมครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถที่จะฟิวชั่นหรือทำให้เราสามารถที่จะได้ Persona ที่เราหาไม่ได้จากการลงดันนะครับ มันจะมี Exclusive Persona อยู่อย่างเช่น Archangel เนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถที่จะหาได้จากดันเพื่อนๆจำเป็นที่ต้องจีบนะครับจีบเมโรเป้แล้วก็ทำความสัมพันธ์ไปให้ถึงเลเวล5นั่นเองนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ fuse Archangel ได้หรือว่าจะเป็นเซตาน่าหรือว่าหลายๆตัวซึ่งหลายๆตัวที่เพื่อนๆไม่สามารถฟิลได้เนี่ยมันก็จะมาจากเมโลเป้แล้วก็จะเป็นกิจกรรมตีกิวนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือหลักๆที่สำคัญเนี่ยคือถามว่ามันสำคัญไหมนัทคิดว่ามันจะสำคัญจริงๆก็คือหลังจากเลเวล13 ไปแล้วเพราะว่านาซิซัสเนี่ยถือว่าเป็นตัวธาตุลมที่1ในธาตุลมที่ดีที่สุดนะครับก็คือหลัง 13 ไปและพอเพื่อนๆเก็บจนถึงเลเวล15 เพื่อนๆจะได้ Extra Seal หรือว่าได้ ของที่จะฟิวอ่ะ ของที่จะผสม Persona เราอะมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่ง ถ้าถามนัดนะครับการฟาร์ม Persona เนี่ยคุ้มตอนไหนก็คือคุ้มตอนที่เรานะครับคุ้มตอนที่เราหลังจากที่เราเนี่ยจีบเมโลเป้จนถึงหลัง 15 แล้วแต่ก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะฟาร์ม Persona ได้นะครับเพื่อเอาแต้มนะครับเพื่อที่จะเอาแต้มมาเพิ่ม stat ให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับซึ่งเราจะดูได้ไงว่าเราควรจะฟาร์มอะไรนะครับเดี๋ยวนะพาไปดูเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนๆฟาร์มเนี่ยมันมีตรงข้างล่างอ่ะที่เขียนว่า not register เพื่อนๆควรจะเคลียร์1ครั้งเพื่อให้คำว่า not register มันหายไปเพื่อที่จะทำให้เราได้แต้มนะครับไปอัพ stat เพื่อทำให้ตัวละครหลักของเราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าสมมติมันมีหมดแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องฟาร์มนะครับเราก็ฟาร์มแค่ขาดอันไหนก็ฟาร์มอันนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไปฟาร์มอีกทีหลังจาก15อันนี้จากมุมมองของนัทนะที่มองนะครับแต่เท่าที่นัทได้ยินมาหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยว่างก็ฟาร์ม Persona แต่คือช่วงแบบ30 40 50อะตัวละครปั้นเราต้องเยอะนะครับ Persona เนี่ยเดี๋ยวไว้ทีหลังก็ได้ Persona เนี่ยน่าจะเป็นแบบเรียกได้ว่า end game เลยนั่นเองนะอ่ะอันนี้ก็เป็นการอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง Persona เพื่อนๆหลายคนน่าจะเข้าใจแบบเขาเรียกว่าน่าจะเข้าใจคร่าวๆแล้วว่า Persona เป็นยังไงนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับ Persona ที่นัดอยากจะแนะนำนะครับที่นัดอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองใช้นะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับ Persona ในมุมมองของนัดที่นัดมองว่าดีที่สุดนะครับในช่วงต้นเกมเลยเพื่อนๆแบบเอ้ย เริ่มต้นมาเลเวล1เลเวล2อ่ะนัดแนะนำนะครับก็คือจะเป็น Succubus นะครับ Succubus ตัวนี้มันดียังไงนะครับ Succubus ตัวนี้มันสามารถที่จะเล่น combo คู่กับโจ๊กเกอร์ได้เพราะว่ามันเป็นธาตุ curse ถูกต้องไหมครับและยังไม่พอนะครับ Succubus สามารถที่จะ combo กับริวจิได้ด้วยเพราะว่า Succubus เนี่ยเพิ่ม Attack นะครับและยังไม่พอนะครับถ้าตัวละครใดก็ถ้าสมมติ <coughs> ตัวละครใดก็ตามนะครับในทีมของเราไม่ใช่เราอย่างเดียวนะใช้ skill นะครับจะเพิ่ม cri 10% ก็คือพูดง่ายๆเพื่อนๆมี passive cri นะครับแบบ passive เลยไม่ต้องทำอะไรแค่กดใช้ skill นะครับเพิ่ม cri แล้ว 11.7% นั่นเองครับแบบเรียกได้ว่าเป็น passive ที่แบบใช้ดีมาก ถ้าสมมุติเพื่อนๆคิดว่าเอ้ยเราไม่รู้จะใช้ Persona ตัวอะไร หยิบ Succubus ใส่ในทีมนะครับ ยังไม่พอ Succubus ยังจะเพิ่ม crit rate อีก 8%นั่นเองนะครับ ยังไม่พอสามารถที่จะเพิ่มได้สูงถึงอีก 5.8%ถ้าบวกกันก็คือเพื่อนๆได้ crit rate แบบง่ายๆเลย 14 เกือบ 15%นะครับ อันนี้คือจาก Active Skill และบวกกับ Passive อีก 11%ก็แปลว่าเพื่อนๆได้ crit rate ง่ายๆเลยไม่ต่ำกว่า 25%นั่นเองนะครับสำหรับการใช้ Succubus นะครับ อันนี้แบบ easy แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเล่นเหมือนกับเป็นตัวละครหลักของเราเนี่ย
若い頃相手疲れるな。
เป็นสาย buff เลยอันนี้สำหรับ Succubus นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หลายๆ
俺に何ができんだ。
คนใช้ถ้าเราโดนบอสตีแรงไม่ผ่านบอสนะครับ แนะนำให้เอาสลามมาใช้ เพราะว่าสลามเนี่ยจะมี skill นะครับลดนะครับลด Attack ของบอสซึ่งเราสามารถที่จะลดบอสได้ด้วยนะ อันนี้เหมาะกับการตีบอสนะ ไม่เหมาะกับ AOE เพราะสมมติ AOE เราจะโฟกัสไม่ได้เพราะอันนี้มันใช้แค่ตัวเดียวนะครับ และยังไม่พอนะครับ ก็ยังมี skill highlight ที่ติด curse อีกด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าแบบดีแบบดีจัดๆเลยนะครับ แล้วก็ passive ก็คือแบบลดเขาเรียกว่าเพิ่ม resistant element นะครับ ก็ 2 ตัวนี้เป็นช่วงต้นเกมที่แนะนำนะครับอ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับ Persona ที่นัดแนะนำในช่วงต้นนะครับ ส่วน Persona ในช่วงเลเวล30 40 50 เดี๋ยวนัทจะมาแนะนำนะครับอีกคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อยากได้คลิปเกี่ยวกับการอธิบาย Persona ควรใช้ Persona อะไร เจอธาตุนี้ใช้ยังไง เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวนัทจะรีบทำคลิปออกมาให้นะครับ ยังไงวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟังนัทด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Persona สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะครับ แล้วก็ขอฝากสปอนเซอร์น่ารักน่ารักไว้ด้วยนะครับ ก็คือ Over Top Up กับ LagoFast นั่นเองนะครับ เติมเงินถูกกว่า Over Top Up นะครับ ส่วนใครอยากใช้ลดปิงก็ LagoFast นะครับ แล้วก็ช่วงประมาณท้ายๆเดือนก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ 2 ของ LagoFast เดี๋ยวนะจะมาแนะนำแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม